ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเตเม่ Channel อีกคือเก่าคือเดิมครับ พักเที่ยงครับพักเที่ยง อยู่คนละมุมละแก่เลยพี่น้อง มือเรียเขาก็ได้ อันนี้มือคนก็โอ้ย <laughs> คนละมุมคนละแก่เลยพี่น้อง
ขอท้าย
โอ้ยสบายกันโทษเถอะ
ส่งเสียง
เป็นมาเฮ็ดงานเท่ามา นี่ก็มานั่งเล่นก็ว่า โอ้ย
พอวัดอยู่ในรถ <laughs> สลบอยู่ในรถแล้ว
งูพี่น้อง พักเที่ยงพากันกินข้าวแล้วกับพากัน นอนพักข้าวนึงครับพี่น้อง
อืม
ไปโรงงาน
ไม่เดี๋ยวฟังให้ เดี๋ยวจับกล้องให้ไม่รู้
เบิ่งพี่น้อง ความคืบหน้า สองมือของหันนี่บ่ได้ถ่ายลงไป ตัดอยู่หน้าแปลงครับพี่น้องวันนี้กลับมาตัดหลังแปลงคือเอาพี่น้อง ความคืบหน้า ตัดไปหลายปานใดแล้ว อันนี้มึงตัดแตะมือพุ่นละพี่น้อง แต่คลิปพุ่นละ มึงนี้ลงตัดนี่บ่คันแดน เอาไปอยู่พี่น้อง มึงหันก็ว่ารถขีบมีปัญหา ก็เลยบ่คันได้ใส่ไปอยู่พี่น้อง น่าสิได้แปะพ่วงพุ่นละพี่น้องอยู่นี่ ไปอยู่นี่ หลายเติบอยู่เดิพี่น้อง พาพากินข้าวทีมงานพุ่นเพิ่นก็พากินข้าวกันพี่น้อง
เหนื่อย
ทีมงานผมอยู่ข้างใต้พี่น้องอืมอยู่พุ่นเบิด อยู่ใต้เบิด พากันนอนเอเลดอาลาดอยู่ข้างใต้พุ่นละ ตัดหมองไม้ มาเบิ่งความคืบหน้ามื้อนี้พี่น้อง จะได้หลายปานใดแล้วคนงานมื้อนี้ประมาณ แปดคนนี่ล่ะพี่น้องมันแปดคน คนงานมื้อนี้ คนงานแปดคนเท่าเดิม แปดเก้าคนนี่แหละ เครื่องสองตัวพี่น้อง ตัวหนึ่งลมไม้ตัวหนึ่งหั่นพี่น้อง มาเบิ่งความคืบหน้ามื้อนี้ ได้หลายปานใดหมดหมองละ ในส่ำนี้ล่ะพี่น้องความคืบหน้ามื้อนี้ มาเที่ยง แลงก็สิได้ประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้อง จะไปหาคำเฮ็ดจากนี้ไปหาคำก็สิได้ประมาณส่ำนี้ล่ะ ความคืบหน้าทางในก็มีพี่น้องทางในผมว่าไปถ่ายมันไปตัดไว้ทางในก็มี ตัดถ่ายแปลงพี่น้อง ถ่ายแปลง ไป เอาไปย่างเทิงว่าคลิปไปได้หลายปานใดละ ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งเพื่อผู้บ่เคยเห็นผู้บ่เคย ได้มาเฮ็ดแนวหมู่นี้เนาะพี่น้องอยากให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นนำ เที่ยพี่น้องอยากเฮ็ดเที่ยท่านใดอยากเฮ็ดนะ รายได้มันได้จั่งใดนะ บางคนก็บ่เคยเฮ็ดเนาะบ่เคยมาพัวพันกับแนวหมู่นี้ ซั่วสิได้ไปขายแต่รถนี่โอ้ลำบากพี่น้อง บ่แม่นได้ง่ายๆตัดไม้นี่เมื่อย งานหนัก เลยล่ะพี่น้องไม้นี่ บ่แม่นเบาๆ ไม้ งานหนักเลยล่ะ สำหรับผู้ใดสิเฮ็ดนี่ก็ต้องมีคนมี คนพร้อมเข้าไป คนพร้อมอาวุธพร้อม จั่งสิเฮ็ดได้รถพร้อมพู้นล่ะพร้อมพี่น้อง คันสิจ้างแต่รถคนอื่นแก่นี่ก็บ่ไหวพี่น้องก็ต้องมีรถเจ้าของพร้อม อันนี้ความคืบหน้าของอีกทีมงานหนึ่งพี่น้อง ถือว่าตัดได้ไวอยู่เดะอันนี้ตัดเช้านี้เดะพี่น้อง นี่มันตัดเช้านี้ ได้สามตัวพี่น้องทีมงานนี่ ตัดนี่ได้สามตัว เป็นเครื่องตัดหญ้าเด้อพี่น้องตัดนี่ ทีมงานนี่เพิ่นใช้เครื่องตัดหญ้าตัด คลิปไปวันพี่น้อง คลิปไปวันนี่น้อยเดียวตัดส่วนทางนี้ล่ะพี่น้อง น้อยเดียวหนึ่งได้พวงหนึ่ง บอกพวงหนึ่งวันนี่ ความคืบหน้ากับหม้องนี้ ส่วนทางนี้ก็เอาบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง ยังเหลือปลายแถวอยู่หน่อยหนึ่ง รถขีบมันเข้าบ่ได้มันเข้ายาก เลยบ่ทันขีบ ส่วนทางนี้ ถ้าเอาใส่กันกับซุมนี้ล่ะพี่น้อง ตัดใส่กันกับซุมนี้ล่ะ จั่งสิได้ขีบ แหม สบายใช่ปะ โอ้ เทั้งแม่เทั้งลูกเลยบัด เปลี่ยนมาเบิดให้มันไปล่ะ
มันไว้ท่าได้ว่าซั่น
ทีมงานหนึ่งเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่พี่น้อง
หน้าลูกสาวผู้ใดนี่
อึ๊บ อืมกำลังกินข้าวอยู่
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะใส่กล่องเลยเนาะ
อืม อืม กวน ลูกสาวก็เรียกว่ากวน อืม
ว่าซั่นเถอะ
ลูกสาวหล่ะพี่น้องอืม เบิ่งหน้ามันไว้ลูกสาวน้อย เบิ่งหน้ามันไว้ เบิ่งหน้ามันไว้นี่ ขี้ดื้อนี่
หน้าสวยๆ
หน้าขี้ดื้อ อืม เบิ่งหน้ามันไว้หน้าขี้ไห้นี่เบิ่งมันไว้ เบิ่งมันไว้โลดเบิ่งมันไว้ เบิ่งมันไว้ สบายคักแม่กับลูกนี่มึงดูนี่นะ สบายคัก
ป๊าดเหม็นแรง
กำลังกินข้าวอยู่พี่น้อง ผมกับพักเที่ยงกัน แดดก็ร้อนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานยากคือหยัง
อีหล่าบ่มีท้องคือบ่ถ่ายจักเที่ยสิว่า
เฮ็ดงานก็ยาก
ฮะ
เอ้ยพี่น้องถ่ายความคืบหน้าให้เบิ่งแค่นี้ล่ะพี่น้อง สำหรับรายได้ก็ ผู้รับเหมาเพิ่นเอาเป็นตันเด้อพี่น้อง เอาเป็นตันแล้วก็มาจ้างลูกน้องอีกทีหนึ่ง จ้างรายวันมาจ้างหมู่ผมรายวันพี่น้อง มือเลื่อยมันจ้างวันละสี่ร้อยบ่ มือ เออมือเลื่อยมันจ้างวันละห้าร้อยบ่ คนคนนั้นเรียน กิ่งนี่วันละสี่ร้อยพี่น้อง สำหรับรายได้เนาะ มันจ้างเป็นรายวัน กันเหมามันก็แล้วแต่คุยกันพี่น้องมันเหมา งานเหมาแล้วแต่คุยกัน บ่ขาดสามร้อยดอกพี่น้องตันละสามร้อยดอกงานเหมา แล้วแต่คุยกันได้เนาะ สองร้อยห้าสิบสามร้อยแล้วแต่ เว้ากันได้ สำหรับรายได้เนาะ คันผู้ใดมีรถบรรทุก ก็ตันละร้อยสามสิบ แล่นลานว่าแต่ว่าคันแล่นโรงงานก็ ตันละร้อยเจ็ดสิบสองร้อยพี่น้อง รายได้ของรถบรรทุกเดะนี่ คันแล่นลานก็ ตันละ ร้อยสามสิบ แถวบ้านผมเดะนี่มันแล้วแต่พื้นที่พี่น้อง อย่าลืมว่าแล้วแต่พื้นที่เด้อพี่น้องบ่แม่น นี่ ห่าลางพื้นที่ก็ อาจสิถูกกว่าผมห่าลางพื้นที่ก็อาจสิแพงกว่าทางผม แล้วแต่พี่น้อง สำหรับผู้ใดสงสัย แบบใดรึอยากได้ ความรู้เกี่ยวกับแบบใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับพี่น้อง สงสัยว่าผู้ใดไปขายเขาเจ้าไปขายไสนี่คอมเมนต์เข้ามาได้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมขอ ฝากเพียงเท่านี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำแหน่ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บายครับพี่น้อง